เอาใจคนที่ชอบความสูงกันบ้างค่ะกับเชียงใหม่สกายแอดเวนเจอร์ค่ะ
อืม
วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปนั่งเครื่องบินเล็กชมวิวเมืองเชียงใหม่ในมุมสูงกันค่ะ โดยจะมีคุณประหยัดชัยมงคลนะคะ เป็นนักบินที่มากด้วยประสบการณ์ คอยบังคับเครื่องบินเล็กแบบไมโครไลท์สองที่นั่ง ส่วนเรานะคะก็เป็นผู้โดยสารสวยๆ
โอ้โฮ
นั่งเครื่องบินเล็กเนี่ยชมเมืองเชียงใหม่ไป
โอ้โฮ
โดยการบินในแต่ละวันเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศค่ะคุณ
ครับ
แล้วก็ที่นี่นะคะเขาจะบินวันละหนึ่งรอบเท่านั้น นั่นก็คือช่วงรอบเช้าในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึง แปดโมงครึ่งค่ะ
สนามเรามันอยู่กลางทุ่ง take off ขึ้นไปก็ เห็นทุ่งแหละ เห็นกลางทุ่งแล้วก็จะบินผ่านวัดอยู่บนภูเขา แล้วก็ไฮไลท์ก็อยู่เขื่อนเขาเป็นเขื่อนสวย
สวยขนาดนี้นะครับ อย่ามองแค่ผ่านทีวีครับ ไปมองด้วยตาของตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่าจริงๆ
แต่ก่อนที่คุณจะไปเนี่ยคุณต้องเช็คน้ำหนักก่อนนะ
ครับ เอา
เขาบอกว่าเราจะเป็นผู้โดยสารขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินเนี่ยต้องมีน้ำหนักไม่เกิน เก้าสิบห้า กิโลกรัม แต่
โอ้โห
ดูแล้วคุณไม่เกินนี่คุณขึ้นได้
ผมลดความอ้วนมาแล้ว
ลดความอ้วนมาเพื่อขึ้นเครื่องบินนะ
สบายมาก